ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับ Blox Fruits ทุกวันนี้นะฮะ แม่งโคตรน่าเบื่อเลย คือวันเนี้ยผมมาทำคลิป Blox Fruits แต่ผมโคตรแบบไม่รู้จะทำอะไรเลยท่านผู้ชม คืออยากบ่นก็อยากบ่นอยากบ่นนะ แต่ก็เข้าใจเขานะครับว่าเขาทำนานนะฮะ อืม กว่าจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งมาให้เราเล่นเนี่ย คือมันนานเนาะ แต่ก็ขอพูดหน่อยเถอะ ไอ้ผลมังกรเนี่ย เมื่อไหร่จะมา กูรอจนท้อแล้ว แม่งตั้งแต่ก่อนปีใหม่ตั้งแต่ธันวา นี่เดือนห้าแล้วครับ จะครึ่งปีอยู่แล้วแม่งยังไม่มาเลย ถามว่า Robux มีซื้อไหม โอ้กูซื้อได้เป็นสิบผลนะฮะ เตรียมพร้อมจะแจกคนดูอยู่แล้วด้วย นี่ยังไม่รวมอย่างอื่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหมัดใหม่เอ่ย map ใหม่เอ่ยนะฮะ เฮ้ย นี่ขอพูดอีกอย่างหนึ่งนะ นี่ผมไม่ใช่จะแซะ YouTube ช่องอื่นนะครับ เห็นทำกันมาเต็มเลย ผลมังกรจะมาวันนั้น map ใหม่จะมาวันนี้ หมัดใหม่จะมาวันโน้น ถามจริงเหอะ เลิกได้ไหมไอ้ทำคลิปเพื่อหวังยอดวิวอย่างเดียวเนี่ย เลิกได้ไหมไอ้คนที่ดูคลิปแล้วรอแล้วหวังว่ามันจะมาเนี่ย มันเสียความรู้สึกนะครับ แล้ววันนี้มาทำ Blox Fruits เนี่ยบอกไอ้บอกเลยนะว่าแม่ง เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นฮะคอยังแห้งอยู่ แล้วมาทำ Blox Fruits เนี่ยวันนี้บอกเลยนะ โคตรแบบ โคตรจะไม่รู้จะทำอะไรเลยอะ่ะ เดี๋ยวไปห้องธรรมดาก่อนแล้วกันเผื่อเจอเด็กเกรียนนะฮะ ก็อัดคลิปเด็กเกรียนไปแค่นั้นแหละ นะฮะ ไปไปห้องธรรมดากัน ดูดิ สุ่มมากี่ห้องกี่ห้องก็ไม่เจอคนไทยอ่ะ ผมว่าคนไทยแม่งเลิกเล่นแล้ว Blox Fruits เนี่ย คนไทยเลิกเล่นกันหมดแล้วแหละ อืม อันนี้ ไม่มีผลนะฮะ อ่ะ สุ่มผลให้เขาหน่อย ไม่เล่นนานสุ่ม โอ้อย่างน้อยก็ผลดีอยู่วะสำหรับคนฟาร์มนะฮะ เอา เก็บดิ แลกอยู่เหรอ น่าจะไม่เอา นะฮะ เดี๋ยวเราเอาไปให้คนเอาออกไปละ เดี๋ยวเราไปให้คนที่เขาต้องการดีกว่า แล้วใครล่ะต้องการผลน่ะ มีไหมเนี่ย อ๋อ นั่นไงเวลหนึ่งนะฮะ อยู่ก่อนแรกเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเอาผลไฟไปให้เขากันนะครับ อืม คนดีไง เออ คนดี คนดีเนี่ยที่โดนเด็กเกรียนชอบด่าว่าเป็นคนเลวนะฮะ อืม เอ๊ะ ทำอะไรอ่ะ อ๋อแหลกเหรอ อ่า ผลไฟ ผลไฟ อ่ะ เออ โอเค กินเรียบร้อย เฮ้ย รู้สึกดีจังเลย ได้ทำความดี อะไรอะน่ะ โปเหรอ อ่ะมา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  มีคนอยากเล่นกับผมนะครับ ไอ้นี่ไม่รู้ว่าตัวเองชะตาจะขาด มา มา แค่นั้นน่ะ เวลพันสี่ ฮะ ทำไมห้าวเป้งจังเลยอ่ะผมก็นึกว่าเวลตันซะอีก เอาเขินขับเรือหนีเลย ขำหน่อยดิ ฮะ เขินอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปอีกห้องหนึ่งดูครับโลกหนึ่งจะมีคนไทยไหมนะฮะ เหมือนเดิม ไม่มีคนไทย ก็อย่างว่าแหละมันไม่อัปเดตกันนะเนาะใครเขาจะมาเล่นกันน่ะขนาดวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับยังไม่มีคนไทยเล่นเลยนะฮะมาเดี๋ยวเราไปโลกสองกันท่านผู้ชมครับดูซิว่าโลกสองจะมีคนไทยหรือเปล่า โลกสามไม่ไปนะมีแต่โปรนะครับ แอดมินก็ผมว่าเขาดูแลแหละแต่ว่าคนเล่นมันเยอะคนเล่นเป็นแสนน่ะสมมติคนเล่นเป็นแสนแอดมินมีแค่ สี่ห้า คนมันจะมาดูแลทั้งหมดก็ไม่ได้นะครับต้องให้ทุกคนรายงานด้วย มีคนไทยไหม <laughs> โลกสองก็ไม่มีโอ้คนไทยเลิกเล่นกันหมดแล้ว ไม่มีคนไทยอ่ะ นั้นมีคนใช้กีตาร์บุ๊กเล่นกับ monster อยู่ปล่อยเขาไปแล้วกันมีแต่พวกค่าหัวต่ำๆนะครับไม่อยากเล่นกับเขาเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปแกล้งเขาอืม จริงๆมาวันนี้ตั้งใจจะมาเจอเด็กเรียนคนไทยนะแบบไอ้พวกเด็กที่ปากดีๆหน่อยนะจะได้ไปเล่นมันซะหน่อยโอเคมาเดี๋ยวย้ายอีกห้องหนึ่งกันครับ มีไหมโอ้โหห้องนี้ก็ไม่มี อ้าวไม่ออกว่ะไอ้เหี้ยไม่ออกออกไปเลย เอา เออไปไปไปเออไปไป ไปเลยเอากลัวกลัวไอ้เหี้ยกลัว <laughs> เป็นไรอ่ะออกไปเลยพี่ เอา พี่ค่าหัวตั้งสี่ล้านพี่กลัวอะไรผม โอ้แค่เห็นชุดและการแต่งตัวนี่ก็กลัวแล้วใช่ไหม
ว้าว
แล้วกูไม่ตั้งใจมาสู้กับมึงเลยนะกูตั้งใจมาหาคนไทยโอ้ เหี้ยไม่ออกเลยว่ะ ไม่ออกเลยว่ะ <laughs> ดูที่ค่าหัวใครเนี่ยเอ้ยไม่เอา โอเคกลับไปโลกหนึ่งดีกว่าท่านผู้ชมครับ มาห้องนี้นะฮะห้องสุดท้ายครับ คนไทยมีไหม ไม่มี มีแต่เวลตันมาแอคที่เกาะลิง ผมไปเล่น map สนามรบมา แล้วผมก็มาเล่น Blox Fruits น่ะ ผม ตอนเนี้ยบอกตรงเลยหลง skill มากครับผม กด skill ผิดถูก โอ้โห เล่นหลาย map เกินมันก็งงๆหน่อยนะ ไหนดูซิว่าไอ้เจ้าคนที่อยู่เกาะนี้เนี่ยเป็นเด็กเกรียนหรือเปล่า อ่ะ เราจะยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ดูซิว่าเราจะโดนเขาเกรียนหรือเปล่านะครับ โอ้พ่อหนุ่มดาบคู่โอเด้ง ผมว่ามีโอกาสโดนตีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ ถ้าตีผมผมเล่นเลยนะ เฮ้ย ไม่ตีว่ะ เอ้ย แสดงว่ารู้ตัวอยู่นะครับว่าสู้ไม่ได้ แม่เกือบไปแล้ว แกนะเกือบโดนฉันเล่นแล้ว โอเค ถ้าเขาไม่ตีเรา เราก็จะปล่อยเขาไปท่านผู้ชมครับ อืม เฮ้ยหมั่นเขี้ยว ก็นี่แหละ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่คนไทยนะช่วงนี้เลิกเล่น Blox Fruits นะครับ อัปเดตช้า จริงอยู่แหละ มันมีคนเล่นเยอะก็จริงนะฮะ แต่ผมเชื่อเลยว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะกำลังเบื่ออยู่ คือผมไม่รู้ผมจะทำคอนเทนต์อะไรนะ อาจจะมีคนเสนอพี่ก็ไปตีคนนั้นดิไปล่าค่าหัวดิ ผม สามสิบ เอ็ม ไปแล้วมันไม่สนุกนะครับ คือคอนเทนต์เกี่ยวกับ Blox Fruits ผมอ่ะมันต้องตบเด็กเกรียนมันถึงจะฮานะฮะ ของอะไรก็มีหมดแล้วอ่ะมัน มังกรอ่ะมาสักทีเฮ้อะก่อนที่คนไทยจะเลิกเล่นกันหมดซะก่อนนะฮะ แต่ใครอยากได้ของพร้อมนะฮะ v4 Shop กับผมนะฮะ รหัสไก่ตันนะ ของพร้อมนะครับ ยังสามารถโยงไปได้นะฮะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าเพิ่งเลิกเล่น Blox Fruits กันนะ เด็กเกรียนน่ะ มาเล่นกันหน่อยเผื่อเราเจอกันนะครับ จะได้แบบ จัดหนักจัดเต็มให้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ฮ่อ